อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ก็มาแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า คำตัดสินที่กินใจ ก็เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็มีคำตัดสินของศาล อีกรูปแบบหนึ่งออกมานะครับ จะไม่ก้าวล่วงอำนาจศาลแล้วก็จะไม่ขอลงรายละเอียดพูดถึงนะครับ แค่อยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในหลายครั้งที่ประชาชน นักวิชาการนักวิจารณ์ต่างๆเฝ้ารอ และก็มีความเห็นในหลายแง่มุม แต่เท่าที่ได้ยินมา เน้นหนักๆจะไม่เห็นด้วยว่าควรจะมีคำตัดสินอะไรพวกนี้ เพราะควรที่จะใช้ วิธีอื่นหรือมาตราอื่นหรือกลไกอื่นในการ ทำงานในการตัดสินอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะแตะไปเลยว่าในเรื่องการเมืองที่สำคัญที่ประชาชนมีส่วนร่วมเยอะๆ อันนี้ผมก็ไม่ตัดสินเหมือนกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่ามีส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน และเรื่องการตัดสินผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า เรา จะมีชีวิตอยู่ดี ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถ้าเราไม่ตัดสินอะไรใคร ยกหรือมอบอำนาจการตัดสิน ให้กับคนที่มีส่วน และผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่อยากจะ เป็นคนที่ตัดสินอะไรใคร เพราะว่าการตัดสินนั้นน่ะมันจะรู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะมีคนสองฝั่งเสมอ ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ไม่ว่าเราจะตัดสินไปทางมุมด้านไหน มันก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็อาจจะไม่ยินดีกับสิ่งที่เราตัดสินไป ฉะนั้น คนที่สามารถมีอำนาจในการตัดสินได้ ก็จะต้องยืนอยู่บน ความเกลียดชังของฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันรับแรงกดดันค่อนข้างมาก และผมก็เชื่อว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้เขาคงหลีกเลี่ยง แต่โดยอาชีพมันก็ต้องทำกันไป ฉะนั้นพวกเราคนธรรมดา หรือคนที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสิน ก็อย่าไปตัดสินคนอื่นเลยน่าจะดีกว่า อันนั้นคือส่วนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเมื่อกี้พูดถึงมุมมองของ กลุ่มคนที่มองในช่วงนี้ว่าคำตัดสินไม่น่าจะมี และอีกฝั่งหนึ่งของคนตัดสิน ผมก็พูดไปแล้วว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ ตั้งใจหรืออยากที่จะตัดสินใคร แต่ด้วยอำนาจด้วยอาชีพด้วยสิ่งที่เดินมาแล้ว ที่มาถึงจุดที่ต้องตัดสิน ก็แค่ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือคนที่ไปตัดสินอะไรที่สำคัญไม่ได้มีเพียงคนเดียว ใช้คนถึงเก้าคนเจ็ดคนหรือห้าคนก็แล้วแต่ ก็อยากจะให้คิดว่าในเก้า เจ็ดคนหรือกี่คนนั้นเนี่ยมันจะเลวกันหมด มันจะ คิดว่า จังหวะไม่ดีของโลกเราหรือเปล่า ที่ เป็นเขาเรียกว่าจะเป็นเผด็จการกันหมด หรือ อย่างไร เราคิดอย่างนั้นเราก็จะคิดในแง่ร้ายเกินไปเราก็แค่คิดในช่องดีบ้างว่าในสมมุติว่าเก้าคนนั้นเนี่ยมันคงจะมีคนดีอยู่ในนั้นและซึ่งคนดีในนั้นก็คงเชื่อว่าจะคิดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะ แต่หวังมากที่สุดคือคนดีทั้งหมดในการตัดสินเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นแล้ว ตรงนี้แหละแล้วการตัดสินที่ออกมามันกินใจคน ยังไงที่ตามหัวข้อนี้ก็เพราะว่าถ้าสมมติว่า ตัดสินออกมาตามที่เราต้องการเราก็แฮปปี้ตัดสินออกมาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราก็เศร้า เราก็แซดแต่เราต้องยอมรับว่าการยอมรับเนี่ยมันจะมาเติมเต็มในส่วนของการตัดสินที่เราไม่พอใจก็คือทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นแหละเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดแล้วเราต้องพร้อมเผชิญหน้าแก้ไข เปลี่ยนปรับปรุง จริงๆก่อนตัดสินเนี่ยหลายคนก็อาจจะชอบพูดบอกว่าให้เราเตรียมการกันก่อนทั้งแง่ดีแง่ร้ายหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีซีนาริโอที่หลายไปก่อนเพื่อที่จะมีช่องออก ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดียังไงเอาเป็นว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเรายอมรับ ว่าเอ้ยมันอาจจะต้องดี ร้าย เราจะทำความเข้าใจกับมันแล้วก็เดินต่อได้ง่ายกว่า ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคำตัดสิน แต่อยากจะบอกว่าถ้าเราเชื่อมั่นในคำตัดสินสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็น่าจะเชื่อสิ่งอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราเชื่อการตัดสินอันนี้แต่เราไม่เชื่อการตัดสินอันนั้น มันอาจจะแบ่งแยกหรือ กับ วิธีการมากเกินไปก็ขอให้ทุกตัวทุกคนที่มีความคิดเห็นกับการตัดสินที่แตกต่างกันแล้วก็ ให้ความเคารพกันด้วยครับ